สำหรับวิธีการเบ่งคลอดที่ถูกวิธีสำหรับคุณแม่ที่จะคลอดเองตามธรรมชาติ หรือว่าคลอดทางห้องคลอด คุณแม่ที่จะเบ่งคลอดได้นะคะ ก็คือปากมดลูกจะต้องเปิดหมดก็คือ สิบ เซนติเมตร ถ้าปากมดลูกเปิดยังไม่หมด คุณพยาบาลยังไม่ให้เบ่งคลอด คุณแม่อย่าเพิ่งเบ่งนะคะ เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะว่าปากมดลูกเปิดประมาณ แปดเก้า เซนแล้วอยากจะเบ่งอยากจะคลอดลูกแล้ว อันนี้อย่านะคะ เพราะถ้าคุณแม่เบ่งไปถ้าปากมดลูกเปิดยังไม่หมด ก็ไม่สามารถที่จะคลอดทารกได้ ถ้าคุณแม่เบ่งก่อนก็มีโอกาสที่ปากมดลูกจะบวมก่อน อาจจะคลอดเองตามธรรมชาติหรือว่าทางช่องคลอดไม่ได้นั่นเองค่ะ คราวนี้หลักในการเบ่งคลอดที่ถูกวิธี ถ้าเราเบ่งคลอดได้ถูกวิธีนะคะ ก็จะได้เห็นหน้าลูกเร็วนะคะ ลูกเกิดมาก็ปลอดภัยแข็งแรงนะคะ การเบ่งคลอดที่ถูกวิธีค่ะ เวลาที่เราจะเบ่งคลอดเบ่งในช่วงมดลูกหดรัดตัวนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าเบ่งในช่วงมดลูกหดรัดตัว คุณแม่จะรู้สึกปวดอยากเบ่งในช่วงนั้น ถ้าปากมดลูกเปิด สิบ เซนแล้ว คุณพยาบาลเชียร์เบ่งคลอดแล้ว คุณแม่สามารถเบ่งได้การเบ่งคลอดจะต้องยกศีรษะให้สูงขึ้นนะคะ คางของเราเนี่ยค่ะชิดหน้าอก แล้วก็เบ่งลงก้นยาวๆ เหมือนเราเบ่งขับถ่ายอุจจาระหรือการเบ่งถ่ายท้องผูก เบ่งให้ยาวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เมื่อเราเบ่งยาวสุดแล้วนะคะ สุดลมหายใจของเราแล้ว เราก็พักสูดลมหายใจเข้าใหม่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ถ้ามดลูกยังหดรัดตัวอยู่คุณแม่ก็ให้เบ่งซ้ำ ซึ่งการเบ่งแต่ละครั้งนะคะ จะใช้เวลาประมาณสัก สิบ วินาทีนะคะ สำหรับการเบ่งยาวๆ ถ้าเราเบ่งได้ถูกวิธีเนี่ยค่ะ ศีรษะก็จะเคลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ โผล่พ้นช่องคลอดออกมานิดหน่อย คุณพยาบาลหรือคุณหมอที่ทำคลอดก็จะทำการตัดแผลฝีเย็บให้ช่วยให้คุณแม่เนี่ยค่ะ คลอดได้ง่ายขึ้น ถ้าช่วงที่เราเบ่งแล้วเราหมดแรงนะคะ มดลูกหดละตัว อ่า มดลูกคลายตัวนะคะ หลังจากที่เบ่งเสร็จแล้วเนี่ย มดลูกของเราก็จะมีช่วงคลายตัว ช่วงนี้ให้คุณแม่พักสูดหายใจเข้าลึกๆ สูดหายใจเข้าปอดลึกๆ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการเบ่งคลอดครั้งต่อไป พอมดลูกของเรานะคะ เดี๋ยวพักประมาณสัก สองถึงสาม นาที ก็จะมีการหดรัดตัวใหม่ เราก็จะต้องเริ่มเบ่งให้ถูกวิธีอีกครั้งหนึ่งนี่แหละค่ะ คือการเบ่งคลอดที่ถูกวิธี เน้นย้ำนะคะว่า หนึ่ง จะต้องเบ่งในช่วงที่ปากมดลูกเปิดหมด หรือว่าเปิด สิบ เซนติเมตรแล้ว ซึ่งคุณหมอคุณพยาบาลจะเป็นคนแจ้งเองค่ะ สอง คือจะต้องเบ่งในช่วงที่มดลูกกำลังหดรัดตัว ถ้าเบ่งในช่วงคลายตัวไม่ได้ช่วยนะคะ ไม่ได้มีประโยชน์นะคะ ข้อที่สามนะคะ เวลาเบ่งต้องกลั้นลมหายใจ เบ่งให้ยาวที่สุดเบ่งให้เหมือนเราเบ่งถ่ายอุจจาระท้องผูก ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของอุจจาระหรือปัสสาวะจะออกมา ไม่ต้องกังวลถ้าออกมาก็ออกมาเลยนะคะ แล้วก็ช่วงที่มดลูกคลายตัวก็ให้เรานอนพักสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อที่เตรียมความพร้อมในการเบ่งคลอดครั้งต่อไปค่ะ นี่คือการเบ่งคลอดที่ถูกวิธีสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ต้องการคลอดเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ